ทางด้านของรองนายก
ทะเลาะกันอีก ไอ้คนบอกฉันจะนอนไอ้คุยตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
คุยกับห้อง control นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สาขาหนึ่งเขมร
ប្រាំពីរ
พม่า
ចូរសម្រាកឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ ប្រាំបី ពាក្យម៉ាស់ ពេលវេលា
อันนี้เราจะรับเฉพาะคนไทยใช่ไหม
จะวันสิบวันเดี๋ยวราชพันธ์เขาจัดให้
ហើយ បិទ គម្របគ្រប់ពេលវេលា ដប់មួយ មិនឲ្យអង្គុយ
นะอ๋อได้ได้แล้วเนี่ย
ก็นี่ไงมันมีขั้นตอน
ไปใส่หมอนและที่นอนด้วยตนเอง
แล้วด้านบนเป็นที่ทำการของ
สี่ หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ มีการจัดเตรียมอาหารให้แก่ผู้เข้าพักจำนวนสามมื้อต่อวัน ห้า
น้ำอ่ะน้ำขอบริจาคก็ได้นะน้ำ
ผู้เข้าพักต้องอยู่ภายในอาคาร สถานที่ที่กำหนดตลอดเวลา
ค่ะ
วิ่งเลยครับ
ลดลง
ตามกลับไปบวมเต็ม
ของกล้องวงจรปิดเพื่อดูใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีแค่ระบบภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเห็นอาการผิดปกติอะไรเราจะโทร จะดูแต่ว่ามันจะมีแค่ระบบภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเห็นอาการผิดปกติอะไรเราจะโทร ลงไปในระบบวิดีโอคอลแล้วก็มีการเชื่อมต่อด้วยการสร้างระบบรายกลุ่มให้คนไข้นะคะ รายงานอาการผิดปกติเข้ามา
แล้วเมื่อวานท่านผู้ว่าได้ทำอะไรนะ